สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยู่กับเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์นะครับแชมป์มวยรอบอีซูซุซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าซ้ายนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้อาการความคืบหน้าเป็นไงบ้าง
ครับอาการการบาดเจ็บก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับเริ่มวิ่งได้แล้วครับ วันจันทร์นี้ก็จะเริ่มซ้อมแบบเต็มสูบเลยครับเพราะว่ามีรายการ เดือนมีนาครับล่องใต้ที่ภูเก็ตครับเจอกับปฏักเทพ ปากบางขาข้าวครับ ก็จะกลับมาทำฟอร์มให้ดีเหมือนเดิมครับฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจด้วย
ตอนนี้แสดงว่าอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าซ้ายที่เอ็นอักเสบนี่มันเป็นยังไงฮะได้ไปต้องหมอว่าไงบ้าง
หมอบอกว่ามันอักเสบครับมันอักเสบหมอวินิจฉัยว่ามันอักเสบครับ
แล้วตอนนี้อาการเราวิ่งเบื้องได้ไหม
ก็วิ่งได้นะครับวิ่งได้ซ้อมได้แล้วครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้จริงจัง
ใช่ก็ยังไม่ได้ยังเหลือเวลาอีกมากครับมีเวลาเตรียมตัวครับ
ครับและเต็มตัวนะแล้วก็การเจอกับปฏักเทพเป็นไงบ้างธรรมดาแล้วจะเคยประกบเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ไม่ได้เรามีการบาดเจ็บก่อนเป็นไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ถ้าเจอกับปฏักเทพ
ก็ ไม่ประมาทครับเพราะว่าเขาก็ได้ชกอยู่สม่ำเสมอส่วนเราก็หยุดไปนานครับเพราะว่าบาดเจ็บต้องรักษาตัวเอง แต่ว่าต้องมั่นใจอยู่แล้วครับว่า ถ้าไม่ดีผมก็ไม่ขึ้นไปชกให้แฟนมวยไม่ไปหลอกตาคนดูครับ ก็อยากให้แฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยครับเดือนมีนาครับมีรายการที่ภาคใต้กับปฏักเทพปากบางค้าข้าวครับ
เห็นว่าเมื่อสัก สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไป ร้องเพลง
ไปประกวดร้องเพลงครับที่รายการดวลเพลงดังช่องเจ็ดสีครับ
เป็นไงฮะ แล้ว
ก็
ผล
ผลแพ้ชนะก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบอีกทีครับว่าจะ ผลจะเป็นยังไงครับตอนนี้อุบไว้ก่อนครับอุบไว้ก่อน
ก็แสดงว่าเราก็ร้องเพลงใช้ได้อยู่เขาถึงเชิญไปร้อง
ก็เพื่อนๆก็ชมว่างั้นนะครับ
เพลงอะไรฮะ
เพลงวันนั้นที่เป็นร้องก็เป็นใจสั่งมาครับของพี่เสกโลโซแต่ว่าเป็นดนตรีของลูกทุ่งครับ
อ๋อเอาสักนิดไหมลองนิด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 นึงนิดนึง
หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน นะครับ
โอเคขอบคุณมากนะเพชรนี่คือจอมบูครับขวัญใจแฟนมวยคนหนึ่งโชคดีครับเพชรมหาชนสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับ